พี่น้องคุณ เป็นอย่างไรงานอ้อมบ่อยอ้อมบ่อยมากเนี่ย
คือใจสุภคือกัน
จับมือกันหน่อย จับมือกันหน่อยสิหนูมาด้วยกันสองคนเนี่ย
หนาวไหม
หนาวไหม หนาวไหม เอาไปไหน
เอายังไม่เสร็จงานเลย หนาว
เป็นอะไรหนูเป็นอะไร พลอยหนาว
เพชรหนาวไหมคะ อ๋อ
เดี๋ยวสวัสดีทักทาย
สวัสดี
คุณย่าคุณยายหน้าเวทีก่อนไลฟ์สดวันนี้ก็เยอะนะ
สวัสดี สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
เหมือนแม่พาลำสวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร พูดดังๆหน่อยหนูชื่ออะไรคะ พลอยหนาว หนูชื่ออะไร หนาว เอาถามผู้นั้นมาดูไอ้ทิพย์
หนูชื่ออะไร ฮะ น้องอะไรคะ อ๋อน้องเพ
หนูชื่อน้องเพ ชร
ชร ปูลิ
ปุริสาย
ปูลิสาย
หนูชื่ออะไร โอ้ยแคบแม่มไม่สวยเนาะ ไปเฮ็ดนาแคบแม่มนาขี้หนีอยู่ บอกกับพี่น้องเนี่ยพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร
สิริชัย
ชื่ออะไรนะพ่อชื่ออะไร
บอกซื้อพอดีๆแล้วพอซื้ออย่างพอดีๆแล้วลูก
พ่อมึงมีแต่คนเลยเนี่ย แม่ชื่ออะไร อรดี
อย่างอ่ะ โอ้ยหนาวหนาวไม่ไหวเอาไปใส่ไปใส่
ลูกเจ้าของหนาวกว่าได้เอาลูก
ไปใส่เสื้อกับพี่โต้งก่อนแล้วลูกไป
หนาวไม่ไหวแล้วพอนะ
ไหน
ลูกหนาวกว่าได้เอาลูกออกมาทรมาน
เอาใส่เสื้อแขนยาวลูก
หนูไม่ต้องกลัวพี่โต้งนะลูก
ลองเบิ่งเถอะเล็กน้อยยังผู้ใหญ่ยังหนาวเล็กน้อยบ่หนาวสิจังไดเนาะ
อีจามมึงจะเป่าออกมาลูกกูยาน
จามนะมึง
มึงจะเป่าออกมามึงเข้าไปก่อน ลูกกูย่านน่ะมันมันมันสั่นทั่วทั่วแล้วเนี่ย น้องเพชรกลัวใคร น้องเพชรกลัวใคร กลัวจาม จามมึงจะเป่าออกมาได้จ้ะ หน้าดำปีปีลูกกูย่าน วันนี้หนูจะมาลำใช่ไหม
ตอบเราอยู่
อ่ะ ให้หนูร้องหนึ่งเพลงอ่ะร้องเพลงชีเสิร์ฟหน่อย อ่ะร้องเพลงลอยกระทงก็ได้
อืม อืมเงียบจับ
โอ้ยขนาดซ้อมมากแล้วนี่เนี่ย
โอ้ย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็ม
มิด
มื่อนี้ได้เพลงใหม่ คุณหมอคะหนูนอนไม่ค่อยจะหลับเลย
เอาไหมเอาเพลงชี้เสิร์ฟก็ได้แม่ผ้าลองไหมชี้เสิร์ฟลองได้อยู่ดินี่ลูกไปเก่งกระดอก
อืม
ชี้เสิร์ฟ
สวยชัดชิรัตชี
มีพี่ครับ
เก่งมาก
เก่งมากเลยลูก
ได้ยินบ่น้ออีแม่
ป้ากีฬาคือเก่งแท้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่เหรอเอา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 เพลงอะไร
กินเท่าไหร่
คือทอดลายอ้ายนั่นคือ
นี่ หนูร้องไหม น้องเพชรร้องไหมคะ
น้องพลอย
คือมันยาก
น้องพลอยน้องพลอย
อันนี้น้องพลอยนี่
ยาก โต่ง
คือทอดลายอ้ายนั่นคือ
เงียบเจ็บ
มีปงมีธรรมดานี่หลับตาสั้นใส่เข้าพอ แคมแนมรักพ่อไหม น้องเพชรไอพีทรักพ่อไหม
รัก
รักแม่ไหม
เออ
รักเท่าไหน อืมรักเท่าฝา
ถามผู้นี้รู้ก่อน
น้องพลอยรักพ่อไหม
หลับตาสั้นเจ้าเหรอ
รักแม่ไหม
เป็นสายตาโลด
ไม่ตาเหลียกคือแม่มันเถอะเนาะเนาะ รักเท่าไหน
ว่าบ่เปลี่ยนจ้อย เอาให้บัด บัดว่าคือห่าวดองดองอยู่เนาะ
ขี้เล่นเขาขี้แกล้ง
อ๋อ
แย่งได้เฮ็ดอีหยังตรงกันข้ามบ่ได้เบียบตาใส่เฮา เฮ้ย จะเป็นตาขาวคือแม่มึงเนาะเนาะ อะไรนะ แย่แต่ออกมาเนี่ย โอ้ยขนาดซ้อมกันมาพอเองแล้วยายแตนออกมาหน่อยปรบมือยายแตนหน่อย อันนี้คือผู้ดูแลแล้วก็เลี้ยงน้องเพชรน้องพลอยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยยายแตน อ่ะยายแตนมาแล้วไป เอาให้ยายแตนสัมภาษณ์ถ้าบอกกันรู้เรื่อง อ่ะอ่ะลอง
อ่ะใครจะร้องก่อน
ตื่นไปนี่นะมันพากันตื่นไปนั่น ดูว่าหลับคนไม่เห็นวะ
เดี๋ยวเบิ่งอีแม่คุณย่าคุณยายเพิ่นกำลังสิโจกแบ่งพันแบ่งร้อยให้อยู่นะโอ้ยเลยสิบ่ได้เงินกุดชุ่มได้บ่เนี่ย ไม่เอาพะนะ
เอาเงินไหมลูกเอาเงินไหมนู่นนู่นนู่นเงินเงินเงิน
น้องเพชรเห็นเงินไหม
โอ้นี่นี่เอาเงินเอาเงินเร็วเร็ว
ผู้ใดล่ะนั่น
เร็วเร็ว
ทนายสิ
เออมา
โอ้ย มา จะพาไปหาทนายลูก
อุ้ยมีของเล่นหรือเปล่ามีของเล่นด้วยอุ้ย
อุ้ยไป
ขันว่าเงินเรียนไว้คือพอมึงเนาะ
หนามักได้เนาะเฮ็ดจังไดล่ะ ขอบคุณคร
ขอบคุณมากมากันะคะ
บโอ้ยขอบพระคุณครับขอบคุณท่านทนาย ทนาย
อ๋อ
เออมันเอาไปเดียว
น้องเพชร
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เด้อมัน มันมันหูจักความอยู่
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ เออเออเอา เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เก็บเงินเหลือไปให้ผู้ใหญ่เนาะ
โอ้โอ้
อีจ้ากูบอกว่าอย่าเฝ้าไม่พากมึง
การตื่นตื่น
มันนั่งมาห่อห่ออยู่
สวัสดีค่ะ
ไปหอดเที่ยงนั่นมาห่อ พลอยกลัวห่อว่าสั่น
อันนี้เป็นกรณีพิเศษครับเดือนนี้ บางพื้นที่งานจะภาพปกติใจกระลอยเขามีคิวงานเต็มตลอดทั้งปี แต่ว่าช่วงนี้ครับบางพื้นที่ ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะครับกับ ความรู้สึกเนาะนะที่จะต้องถวายความอาลัยสมเด็จพระพันปีสวรรคตเหตุแห่งงานจะพาเขาเลื่อนออกไปเมื่อนี้มางานปิดวิกเด้อพี่น้องเบาเปิดใจกับพ่อกับแม่นะครับมาล้อมสังกะสีเพื่อวัดใจพี่น้องเร่งมาหาพี่น้องชาวอำเภอกุดชุม
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณทุกภาคส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนายอำเภอท่านปลัดท่านเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทุกทุกท่านที่เอื้อเฟื้อให้ลูกหลานได้ทำมาหากินโมได้มีแค่น้องเพชรน้องพลอยนี่ครับสามร้อยกว่าชีวิตเออคันขึ้นเอาตัวรอดไปเจ้าของนี่โมยากปานนี้พี่น้องนอนอยู่เฮือนก็ได้แต่ว่า ลูกน้องสามร้อยกว่าคนบ่อยากให้เขาตกงานก็เลยมาจัดปิดวิกเพื่อขอกำลังใจจากพี่จากน้องให้ทีมงานเขาได้ทำงานคุณแอนอรดีมือนี้ก็หอบลูกมาซึ่งมืออื่นที่เดินทางไปจังหวัดพะเยาเลย
จริงๆแอนก็บ่ได้หยุดแต่ว่าตามสถานการณ์คือกันช่วงนี้เดือนนี้ก็มีมือหยุดนำนะคะแต่ว่าวงหน่อยผลกระทบมันก็น้อยกว่าวงใหญ่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าจังใดเฮาก็ต้องอยู่ให้มันได้นะคะก็คงสิ น่าสิปกติแล้วก็แต่ว่ามื้อนี้ที่สำคัญขอบคุณกำลังใจจากพี่น้อง
ร้อยสี่สิบบาท
ที่ แมนค่ะ
มีคาละหลายกับหมอลำใจลอยบอยซีชัยแอนอรดี
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกพี่น้องสละเวลาหลับเวลานอนเวลาสำคัญของพี่ของน้องบางคนนี่เกี่ยวเขาบนท่านได้แล้วอยู่นะครับ
จ้า
อดตาหลับขับตานอนมาให้กำลังใจมาชมมาเชียร์กัน
โอ้ยมาเอาตังค์กับพี่เดี๋ยวลูกพี่จะร้องไห้แล้ว
เอาตังกับพี่หน่อย
โอ้ยตายแล้ว
เห็นไหมพี่เห็นพี่ไหม
เนี่ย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 
จะแม่นตั้งอกตั้งใจพาลูกมาหอบผมขึ้นเถอะคักเนาะ
เจ้าไหนไปไอ้แก
ไอ้จะได้น้อยมาซุ่มยืนโค้งหมาอยู่
ซ้อมกันมากครับครับได้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาลองเพลงมาสนองเพชรน้องพลอย ออกมามาตื่นพี่น้องหลาย ละ อันแบ่งร้อยเนี่ยเอาสักวันแบ่งเศร้าเนี่ยเอาไว้ที่หลังก็ได้
หอบเอาหอบเอามันเหรอ
ความหักความแพงอีพ่ออีแม่ไปใสไปภาคไปภาคเหนือหนูเองทางเล็กไปหลายกว่านี้เนาะ
ครับ
นี่ตอน หูจักเราเพชรพ่อยฝากความคิดถอดได้เด้อค่ะ
ปกติหมอลำมูของเรา